ดีจัง
วันนี้น้องแนนทำอะไรคะ
ทำการบ้าน
ลากเอาใหม่ค่ะ ลบออกก่อน เบี้ยวเนี่ยเอานี่ละ ลบนี่ดีเออ
เสร็จยัง
โอเคอ่ะลากใหม่ค่ะ
กินอันนี้
ต้องลากให้มันตรงๆนะคะ ตามรอยปะนะคะ
อ๋อเดี๋ยวจะ
ตรงเรียง
โอเค ตรงแล้วค่ะ
นี่ก็
โอเคเก่งมากๆเลยลูก
จูไม่กล้าบอกว่าจูพ่อจูจะอาบ
เรียง
โอเค เก่งมากๆเลยนะ
แม่จ๋าจูโทรหา
เดือน
คะ
จูไม่กล้าบอกว่าจูจะอาบน้ำ
เดียว
<laughs> โอเค เก่งมากอ่ะเปิดอีกหน้าต่อไปเดี๋ยวหนูเดี๋ยวค่อยมาระบายสีนะคะ
แม่เป็นมัน แม่
ออกแล้วค่ะ เปิดอีกหน้าถัดไปนะคะ
แม่จะบอกว่า
คนสวยอ่ะ นี่คุณครูให้ทำสองหน้า หน้านี้ยังไม่ต้องทำนะคะ ทำหน้านี้ ต่อไปเขียนเฉียงเฉียงอะไรแล้ว
ตรงนี้
นี่
จ๋าแม่จ๋าถ่ายคลิปเหรอ
เฉียงอย่างนี้ครับอะไรเร็ว เฉียงตรงนี้ จี๊ด จี๊ด
เรียกแบบ
ทำอันไหนก่อน
ทำนี้
ทำอันนี้ก่อนลูก ทำอันนี้ก่อนหนู
แม่จ๋าเหมือนหนูจะแทง
นี่ทำอันนี้ก่อนลูกนี่
แม่หนูจะเหมือนหนูจะแทงมีดเลย
เออมันแทงมีดเลยเหรอ
มันคือเงา
เอออะไรแล้ว
ไม่เหมือนหนูจะแทงมีด
อันนี้นี่ลากตรงนี้จากจุดไปหานี่จิ๊ดนี่อ่ะ
แม่เหมือนหนูจะแทงมีด
เร็วทำแม่ถ่ายวีโออยู่นะเนี่ย คุณครูจะได้เห็นนะ โอเครีบทำเร็วๆ
อันเนี้ย
ค่ะลากนี่จืด ตรงๆนะคะ ตามรอยปะนะคะ โอเค เก่งมากๆเลย โอเค
อันนี้สุดท้าย
ค่ะอ่ะทำอีกอ่ะทำอีก
อ๋อ
นี่อันนี้ ลากตามรอยปะ โอเค เก่ง โอ้ เก่งเก่งเก่ง อันนี้
อันนี้ก็
อ่ะทำอีกลูก ทำอีกคุณครูเห็นคุณครูต้องภูมิใจแน่นอนเลยโอ้
คุณเธอต้องกัดหนู
โอเค ใช่
เอ้าทำไมหมอนไปตรงนั้นไปตรงนี้
เก่ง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 อ่ะตรงนี้เลยค่ะ
แม่ตรงนี้ดู
ก็ค่อยๆทำลงไปนะคะ เดี๋ยวค่อยมาระบายสีนะคะ โอเคเก่ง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 
ทำไมหนอนนิ่งขนาดนั้นเลยน่ะ
โอเค เก่งจังเลยค่ะ
ให้เหมียวเห็นหน่อย
อ่ะเหมียวเหมียวโอ
เหมียวอยากดู้
เจ้าเหมียวมาให้กำลังใจหนูอ่ะนั่งตรงนี้ นี่นั่งข้างหลัง เห็นแล้วเร็วๆอ่ะรีบทำเลย
เหมียวมันมา
เออ แม่ถ่ายเห็นอยู่เนี่ยอ่ะ
แม่จริงอันเดียวอันนี้
เก่งเก่งเก่ง โอ้โห สุดยอดอ่ะต่อไปลากอย่างนี้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ดูอะไรเนี่ยแม่ถ่ายหนูอยู่ อ่ะเร็ว นี่ ลากอย่างนี้
จบหรือยังอ่ะ
นี่ อ่ะเร็วลากอย่างนี้
เหมียว
อ่ะเหมียวมัน เออนอนรอตรงนี้เออ
ลงมาตรงนี้
อ่ะมันนอนรอตรงอ่ะแล้วรีบทำเร็วๆ
แม่ไม่ต้องนอนรอเดี๋ยวหนูจะทำให้ จะทำแบบนี้
น้องมันนั่งไม่ได้ต้องให้นอนนอนนอนอย่างนี้ตะแคงดูอ่ะ รีบทำเลย นี่ลากตรงนี้ลงไปจี๊ด
กอไก่
คอควาย
คอควายอะไรอีก
คอคน
คอโคนอะไรอีก
ดอเด็ก
ดอเด็กอะไรอีก
ตอเต่า
ขี อันนี้
ตอเต่า
ตอเต่าอะไร
สอสลา
อะแม่แม่
สอสลาจิ๊ด
อะแม่สอสลา
สอสลาเงียบเหงา
แม่นี่คือ
ต่อไปเฉียงอย่างนี้ลูกคอควายค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ อัน
คอคนค่ะดอเด็กค่ะ ตอเต่าค่ะ
นี้คือดอกเด็กเหรอ
เด็กพุ่งเหลาชิวต่อไปเด็กสไลเดอร์ชิวอันนี้สไลเดอร์ลงมาจิ๊บ
แม่อยากสไลเดอร์
ลากนี่หนูลากตรงนี้ชิวอย่างนี้เลยเด้อ
อยากไปข้างนอก
นี่ทำตรงนี้ก่อนลูกหนูทำตรงนี้ก่อน
ก่อน
อันนั้นลงไป
อยากไปข้างนอก
ว้ายทำข้างล่างก่อนเหรอทำข้างล่างก็ทำไอ้จี้สไลเดอร์ไปแล้วค่ะเอาเก่งจังเลย
ดิสอสไลเดอร์ไปแล้
อันสอดสไลเดอร์ไปแล้วค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ
ว เราเป็นคนเก่ง
เป็นคนเก่งหนูทำตรงๆนะคะทำเส้นตรงๆนะคะเก่งๆน้องแนนอายุ4 ขวบค่ะอยู่อนุบาล1/2นะคะ หนูชอบเขียนหนังสือค่ะ
ใจยัง
แล้วหนูก็ทำการบ้านเก่งด้วยนะคะ คุณแม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลย
แม่ผมหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเงาเฉยๆลูกอันตรงนี้ก่อนนี่แถวนี้ยังไม่เสร็จเลย โอเค โอ้เก่ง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  เก่งเก่งเก่งจังเลยอู้ลากปื๊ดทีเดียวเสร็จเลยอู้ต่อไปลากตัวนี้จอจานพูดตามคุณแม่เดี๋ยวลูก
จอจาน
ต่อไปอะไรคะถอฐาน
ถอฐาน
ต่อไปอะไรคะพอพาน
พอพาน
ต่อไปอะไรคะ
อันนี้คือพอพานเหมือนกันเลย
โอ้พอพานที่หนูถือจะให้คุณครูเหรอคะ
ใช่
อันนี้ฟอฟันสะอาดจังเอ้ยเหรอ อะฟอฟัน ต่อไป ลอจุลาผ้าพยอง
หนูจะมีหนูไม่มีว่าว
โอ้ไม่มีว่าวเหรอลูก
ไม่ซื้อบอกให้หนูได้ไหม
โอเค จ้ะขีดค่ะเดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้นะคะ
แม่จ๋ายกสูง
วันนี้โอเคเราเขียนเสร็จแล้วค่ะต่อไปเราทำยังไงต่อคะ
เสร็จแล้ว ระบายสี
ระบายสีสองหน้านี้นะระบายสีหน้าแรกก่อน หนูมีสีนะ ระบายสีหน้านี้ก่อนมีรูปอะไรบ้างคะ บอกคุณแม่ก่อนมีรูปวางเรียงไว้เวลาใช้เสร็จ
มีดินสอด้วย แม่นี่เอาไว้เหรอตรงนี้นะไว้เหรอ
เอาวางไว้อย่าแกะออกนะคะอ่ะ มีรูปอะไรบ้างบอกคุณแม่ก่อน
มีก้อนเมฆก้อนเมฆต้องสีฟ้าแม่คุณนาฬิกาแม่ไหนหนูอยากระบายก่อนก้อนเมฆต้องสีฟ้า
มีก้อนเมฆและนี่อะไรคะเดี๋ยวนี่อะไร โอเคสีฟ้าโอเค
นี่คืออะไรอ่ะ
ก้อนเมฆน้อยรูปก้อนเมฆ
เหรอ
โอเค
คุณครูสอนหนู แม่เหมือนก้นแม่จริงเลย แม่อันนี้ตรงระบายอันนี้ไม่ได้
ใช่ อ่ะรีบระบายเลยค่ะ
ระบายไม่ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะก็ เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
แม่ตกใจหมดเลย
เฮ้
เดี๋ยวคุณแม่มาถ่ายตอนหนูเสร็จอีกทีได้ไหมคะ
ไม่จ้ะ
คุณแม่ปวดมือแล้วน่ะ ได้ไหมคะ
ทำไมไม่เอาวางไว้ตรงนี้
คุณแม่จะถืออย่างเงี้ยเอา bye bye ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานหนูนะคะเอา bye bye ก่อนหนู
บายบา
ยิ้มช่วยด้วย
ย
<laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ
โอเค